ถ้าสำหรับเด็ก Gen Z อย่างผมแล้วที่เติบโตขึ้นมาในยุคของการเปลี่ยนผ่านแห่งเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต ผมคงจะพูดถึงวิดีโอเกมที่เป็นปัญหาหลักของคนรุ่นผม ที่คนหลายๆคนเนี่ยมักจะเล่นมัน และติดกันแบบไม่ลืมหูลืมตา วิดีโอเกมที่สร้างเป้าหมายของความสำเร็จจอมปลอม ให้คนอย่างเรารู้สึกตื่นเต้นกับประสบการณ์ของการเอาชนะ เนื่องมาจากโดปามีนที่หลั่ง แต่โคตรจะแตกต่างจากโลกความเป็นจริง ที่กว่าจะได้มาในความสำเร็จแต่ละอย่างนั้น ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้ทั้งความอดทน ความพยายาม และความสม่ำเสมอ ในการจะประสบความสำเร็จในแต่ละครั้ง และถ้าหากพูดถึง Gen Alpha สิ่งที่คนกลุ่มนี้ต้องเจอเนี่ยคงจะเป็นคอนเทนต์ Brain rot หรือคอนเทนต์สมองไหล ที่หลักๆ เน้นความเบาสมอง สั้นๆ รวดเร็ว กระชับ เน้นความบันเทิง ไร้สาระ ที่อาจส่งผลกระทบในระยะยาว เช่นอาจทำให้ความสามารถในการจดจ่อ สมาธิ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์เชิงลึก ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และคอนเทนต์เหล่านี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคนี้ และไม่ใช่แค่สำหรับคนใน Gen Alpha ที่ได้รับผลกระทบ แต่มันอาจรวมถึงพวกคุณทุกคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ก็เป็นได้ และในวันนี้ผมจะพาพวกคุณมาเจาะลึกกัน ว่าทำไมคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยถึงมีความอันตรายมากกว่าที่คุณคิด อินเทอร์เน็ตคือเทคโนโลยีครับที่เป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อทุกคนจากทั่วทุกมุมโลก ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเช่น Instagram Facebook YouTube แต่ก็จนกระทั่งการมาถึงของแพลตฟอร์มคลิปสั้นอย่าง TikTok ที่เน้นการนำเสนอคลิปวิดีโอแบบคลิปสั้น ที่สามารถเข้าถึงคนได้หลากหลายกลุ่ม โดยเหล่านักพัฒนาเนี่ยพยายามที่จะออกแบบแพลตฟอร์มที่สามารถดึงดูดคนให้ใช้งานแพลตฟอร์มของพวกเขาได้นานขึ้น ซึ่งวิดีโอสั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ถือว่าเป็น meta มากเพราะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคใหม่ที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบและมีเวลาที่จำกัด เหล่านักพัฒนาจึงออกแบบแพลตฟอร์มให้เรารู้สึกเสพติดและใช้งานแอปของเขาต่อไปเรื่อยๆ อันไหนที่ดูน่าสนใจ คุณก็หยุดดูมัน ถ้าไม่น่าสนใจพอ ก็แค่เลื่อนผ่าน ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทนที่คุณจะเอาเวลาไปนอน คุณกลับเลื่อนรีว ไอ จี ปัดฟีด TikTok ไปเรื่อยๆ จนเวลานอนคุณพัง และสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือถ้ามันเกิดขึ้นกับเด็กที่ไม่ได้รับการดูแลมากเพียงพอ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้กันล่ะ นี่คือคลิปแนวใหม่ของช่องครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงหนังหรือเรื่องใดๆ แต่ผมจะหยิบเอาปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง มาวิเคราะห์และจี้จุดให้พวกคุณเห็น และตระหนักรู้ถึงปัญหาและแก้ไขมัน ก่อนที่มันจะสายเกินไป ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่ใช่นักวิชาการ ที่เห็นถึงปัญหา แล้วสามารถนำเสนอ solution ที่ดีที่สุดออกมาได้ แต่ผมแค่นำเสนอในมุมมองของผมเพียงเท่านั้น หากคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือมีแนวทางที่น่าสนใจมากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักเด็กใน Gen Alpha ก่อนนะครับ เด็กใน Gen Alpha เนี่ยคือคนที่เกิดในช่วงหลังวัย สองพันสิบ โดยกลุ่มเด็กเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เช่นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต iPad เด็กเจนนี้เนี่ยมักจะคุ้นเคยกับการใช้งานอุปกรณ์ดิจิตอลตั้งแต่เด็ก ในเมื่อเขาเติบโตมาในโลกที่สื่อออนไลน์และเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน จึงทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยได้รับทั้งประโยชน์และผลกระทบเชิงลบ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือปรากฏการณ์ brain rot ที่ผมรู้สึกว่าถ้าหากปล่อยมันไป มันจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้คำว่า brain rot หรือสมองเสื่อมถอยชั่วคราว มักจะถูกใช้ในการอธิบาย ถึงพฤติกรรมที่เกิดจากการเสพสื่อออนไลน์ หรือเนื้อหาที่ไม่กระตุ้นทักษะการคิด ในปริมาณมากๆ เช่นการดูคลิปสั้น หรือพวก short form content เช่น TikTok หรือ Reel การเสพข้อมูลที่ไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาว การหมกมุ่นอยู่กับเกม หรือสื่อบันเทิงที่ไม่สร้างสรรค์ ผลที่ตามมาเนี่ยคือเด็กอาจจะมีอาการสมาธิสั้น คือมีปัญหาในการโฟกัสกับสิ่งที่ซับซ้อน หรือใช้เวลานานๆ หรือมีความคิดที่ตื้นเขิน มีความอดทนต่ำต่อการคิดวิเคราะห์หรือแก้ปัญหาต่างๆ การเรียนรู้ที่ถดถอย อาจลดศักยภาพในการเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆ โดยเฉพาะการพัฒนาทักษะที่ต้องใช้เวลา ซึ่งอาจส่งผลต่อสมอง และพัฒนาการทางการเรียนรู้ เช่นลดความสามารถในการจดจำระยะยาว สื่อที่เน้นการให้ข้อมูลแบบรวดเร็ว อาจทำให้สมองเนี่ยเคยชินกับการไม่เก็บข้อมูลเชิงลึก ขาดความคิดสร้างสรรค์ เด็กที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบริโภคเนื้อหา แทนที่จะเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือแม้กระทั่งปัญหาทางสุขภาพ เด็กที่ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากเกินไป อาจเผชิญกับปัญหาโรคอ้วน หรือปัญหาทางสายตาได้ เพราะเด็กคนหนึ่งเนี่ยเปรียบเหมือนผ้าขาว การที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาบนโลก ที่เขานั้นไม่รู้อะไรเลย เขาเปรียบดั่งผ้าขาว ที่พร้อมสำหรับการเติมแต่ง หมายถึงเด็กเหล่านี้เนี่ยจะเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางไหน ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาได้เจอ ตั้งแต่เล็ก สภาพสังคม การเลี้ยงดู เพื่อนฝูง ผู้ปกครองจึงควรให้ความสำคัญกับการศึกษาและสภาพสังคมที่เด็กจะได้เจอ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดบุคลิกภาพของเด็กเหล่านั้น ว่าจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ในแบบไหน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผู้ปกครองไม่มีเวลาเลี้ยงดู และปล่อยให้โลกอินเทอร์เน็ต ที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์สมองไหล เป็นคนเลี้ยงดูลูกหลานของเขาแทน เด็กเหล่านี้จะเติบโตมาเป็นคนแบบไหนกัน ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพัฒนาการของเด็กคนหนึ่งคือการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ครับ ผมจึงแบ่งการเลี้ยงดูของเด็กออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ คือการเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่ คือคุณจะได้เด็กที่มีความมั่นใจในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง มองโลกในแง่ดี รู้จักควบคุมอารมณ์ เมื่อเจอกับอุปสรรค พวกเขาก็จะผ่านมันไปได้ หรือแบบที่สอง การเลี้ยงดูแบบเข้มงวด คุณจะได้เด็กที่ว่านอนสอนง่าย แต่มีความก้าวร้าวซ่อนอยู่ภายใน เป็นเด็กขี้อาย ขี้กลัว ปรับตัวยาก มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่สูง หรือว่าแบบที่สาม การเลี้ยงดูแบบตามใจ เด็กจะกลายเป็นคนที่ใส่เสีย ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่รู้จักการเสียสละ ไม่สามารถอดทน หรือว่ารออะไรนานๆได้ โลกหมุนรอบตัวเอง อยู่ร่วมกับคนอื่นยาก หรือว่าแบบที่แย่ที่สุด แบบที่สี่ การปล่อยปละละเลย เป็นคนที่เก็บกด มีปัญหาด้านพัฒนาการ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เกิด trust issue ขึ้นมา อาจเสี่ยงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในอนาคตได้ เด็กในช่วงวัย สองถึงสาม ขวบนะครับ จะเป็นวัยที่มักจะเริ่มต้นด้วยการจับของเล่น เล่นเป็นกลุ่มบ้าง มีความไม่แน่ไม่นอน ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ สำหรับเด็กในวัยนี้เนี่ย ส่วนใหญ่การเรียนรู้มักจะขึ้นอยู่กับการสังเกตพฤติกรรม และการเลียนแบบในสิ่งที่เห็น หากเด็กถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว ไม่ได้รับการกระตุ้น เช่นการเล่นกับคนอื่น การแบ่งปันของเล่น หรือการได้เรียนรู้ และเข้าใจกฎเกณฑ์ต่างๆง่ายๆ อาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ พูดง่ายๆนะครับ คือการปล่อยปละละเลย อาจส่งผลให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการเชิงลบ เช่น เมื่อผู้ปกครองไม่มีเวลาเลี้ยงดูเด็ก จึงตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ให้เด็กเล่น และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโทรศัพท์ในการเลี้ยงลูก แทนที่จะเป็นผู้ปกครองเอง ปล่อยให้เด็กขาดทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้ ขาดพัฒนาการ ศักยภาพขั้นพื้นฐาน ไม่สอนให้เด็กรอ หรือแม้กระทั่งแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวให้เด็กเห็น มันอาจส่งผลให้เด็กรู้สึกโดดเดี่ยว ขาดแคลน จึงหันไปพึ่งโลกโซเชียลมีเดีย แล้วสื่อหรือคอนเทนต์แนวคลิปสั้น ซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่น และเข้าใจง่าย เบาสมอง มีเพลงที่ติดหู จึงทำให้เด็กเนี่ยมักจะเสพติดคอนเทนต์เหล่านี้ได้ง่าย จึงทำให้มีโอกาสเกิดสภาวะ brain rot ได้ง่าย แล้วพอเด็กเหล่านี้เนี่ยเติบโตเป็นคนรุ่นใหม่ อาจเผชิญกับปัญหาที่น่าเป็นห่วงในหลายด้าน ผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจ เช่น low self esteem ขาดความมั่นใจ รู้สึกว่าตนไร้ค่า mental health issue อาจเกิด depression anxiety อารมณ์แปรปรวนง่าย ด้านพฤติกรรมทางสังคม อาจจะเข้ากับสังคมได้ยาก ขาดทักษะในการสื่อสาร ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ยาก และที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ ด้านผลกระทบในการเรียนรู้และการทำงาน ขาดทักษะในการแก้ปัญหา ไม่มีสมาธิ จดจ่อกับงานที่ต้องใช้เวลานานๆไม่ได้ ขาดแรงจูงใจ ไร้ประสิทธิภาพ ลองนึกสภาพเจเนอเรชันที่เต็มไปด้วยคนที่ขาดทักษะขั้นพื้นฐานเหล่านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลก ดังนั้นเราควรหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ก่อนที่มันจะสายเกินไป เริ่มต้นที่การหากิจกรรมที่ส่งเสริมและจุดประกายความสนุกของเด็ก เช่นการชวนลูกออกไปวิ่งเล่น ทำสิ่งใหม่ๆ ค้นหาตัวเองตั้งแต่เด็ก เช่นคุณอาจจะให้เด็กเนี่ยลองเล่นกีฬา วาดรูป หรือว่าเล่นดนตรี ซึ่งจะเป็นการสร้างกิจกรรม ให้เด็กได้เรียนรู้ ทักษะใหม่ๆ ที่ตนนั้นสนใจ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้เด็กมีความมั่นใจ คอยสนับสนุน และมอบความอบอุ่นให้แก่เด็ก โดยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กให้เหมาะสมและเกิดการพัฒนาการเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจ และจะกลายเป็นเด็กที่มีความสามารถ และจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพในอนาคตได้ นี่คือ solution คร่าวๆครับที่ผมพอจะนึกออก ถ้าใครเนี่ยมีแนวทางหรือมีแนวคิดที่น่าสนใจมากกว่านี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถทำให้คุณตระหนักรู้ถึงปัญหา และเข้าใจถึงผลกระทบเชิงลบของเทคโนโลยี และแน่นอนครับ เพราะเหรียญมันมีสองด้าน ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องดีๆเสมอไป เรื่องแย่ๆก็ต้องมีเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ